ไปที่บางละมุงชลบุรีเขาบอกว่ามีสาวคนหนึ่งคล้ายๆกับสติไม่ดีหรือเปล่าไม่ทราบ
อืม
ไปขโมยเขาบอกขโมยรถตั้งโลงศพ บอกว่าจะขอเอาไปตากผ้าซะหน่อย เขาก็ถามว่าเนี่ยไปยืมใครหรือยังในของวัดนะเธอก็บอกว่ายืมในใจแล้วค่ะ
โอ๊ย ใครจะได้ยินนะ <chuckles>
ยืมในใจแล้วเจ้าของเขาจะได้ยินไหมเนี่ย
อืม
นี่นะครับเป็นภาพที่ตำรวจโรงพักเมืองพัทยานะครับแล้วก็อพปรเมืองพัทยารุดไปยังวัดบุญกัญจนารามบุญกัญจนารามใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อยู่ที่ริมถนนสุขุมวิทตำบลหนองปลือบางละมุงเนี่ยนะครับ เนื่องจากรับแจ้งบอกว่ามีพระรับแจ้งจากพระภิกษุสงฆ์ บอกว่าได้ทำการควบคุมตัวผู้หญิงคนหนึ่งไว้ เนื่องจากว่าไปขโมยของวัดให้ตำรวจมารับตัวหน่อยว่าอย่างนั้น เมื่อไปถึงก็พบพระลูกวัดและก็ญาติโยมเนี่ยกำลังมีปากเสียงกับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงชาวไทยนะฮะทราบชื่อว่านางแจ่ม อายุก็ระหว่าง 40-50 ปีเนี่ยมีอาการคล้ายกับคนสติไม่สมประกอบ โดยทางวัดแจ้งว่าเธอเนี่ยได้ไปขโมยรถเข็นสีเหลืองนะซึ่งเป็นรถที่ทางวัดใช้เข็นโลงศพ นะรอบเมรุเนี่ยเธอก็เข็นรถคันนี้ออกนอกวัดไป นะครับเมื่อสอบถามนางแจ่มเธอก็โวยวายทันทีบอกว่าฉันเนี่ยไม่ได้ขโมยฉันแค่ยืมไปตากผ้าเฉยๆเนี่ยเธอบอกแบบนี้
อืม
แล้วก็ยืมคนที่วัดมาอย่างถูกต้อง แต่เมื่อเจ้าที่ถามว่าไปยืมใครมานะครับเธอก็บอกอย่างมั่นใจว่ายืมในใจ
อ๋ออยู่ในใจ
แน่ตอบทันทีเลยยืมในใจว่าอย่างนั้น
เขา เลี่ยงเนี่ย
สุดท้ายก็คุยกันไม่รู้เรื่องฮะ ก็เลยตัดสินใจเนี่ยโทรแจ้งตำรวจมาคุมตัว
หลบมาทางนี้ วันนั้นน่ะที่เขาเข้ามามาปิดเนี่ยช่องนี้เลย
เอาตัวไปสอบหน่อย ว่ามันเป็นอะไรยังไง
รถคันเหลืองนั่นน่ะ
ระหว่างการตรวจสอบนางแจ่มก็มีท่าทีเนี่ยโวยวายตลอดเวลา
มันอยู่
และก็ปฏิเสธเสียงแข็ง
มานอน
นะครับบอกว่าไม่ได้ขโมยขอยืมแล้วแต่ยืมในใจ
เอา
จนกระทั่งตำรวจต้องเชิญตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อน
ให้มันวาง
นะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นางแจ่มก็ได้มาอาศัยอยู่ที่วัดนั่นแหละและก็สร้างความเดือดร้อนให้กับทางวัดที่เป็นประจำนี่
แล้วใครก็จะให้เขายืมล่ะ
รถเข็นลง
อื้อฮือ
เนี่ยเอาไปตากผ้าหน่อยอะไรประมาณนี้
ตั้ง
นางสำเริงยะลาทรัพย์เมื่อสักครู่นะครับอายุ
ตั้งลงนั่นน่ะ
58 ปีเป็นโยมอุปถากของวัดเนี่ยเล่าว่านางแจ่มเนี่ยเป็นคนเร่ร่อนนะไม่มีที่พักอาศัยนะครับเป็นหลักเป็นแหล่งแต่ว่ามาอาศัยที่วัดนี่แหละนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูก็อาการคล้ายๆในคนสติไม่ดีว่าอย่างนั้น
ลงเนี่ยเรา
นะครับมาอยู่ที่วัดได้ระยะหนึ่งแล้วโดยเธอเนี่ยก็จะนอนอยู่ที่บริเวณห้องเก็บของด้านหลังเมรุ โดยก่อนหน้าจะเกิดเหตุก็มีคนงานไปเห็นเนี่ยเธอว่าเข็นรถ เขาเรียกว่าเข็นโลงศพ เอาไปแขวนเสื้อผ้าและสัมภาระพระก็เลยไปบอกนะครับไปตักเตือนเพราะว่าดูแล้วมันไม่เหมาะสมไง
อืม
นะครับแต่ว่านางแจ่มกลับไม่พอใจฮะขนข้าวขนของเนี่ยออกจากวัดไปโดยใช้รถเข็นศพเนี่ยบรรทุกสัมภาระไปแล้วก็เข็นออกจากวัดจริงๆว่าอย่างนั้นเขาเลยประสานเทศกิจให้มาช่วยติดตามเดี๋ยวฟังเสียงโยมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังสักหน่อยครับ
ก็มาบอกเขาว่านอนไม่ได้ มาพักไม่ได้ถ้าจะพักเนี่ยให้ไปอยู่แถวๆคนต้นมะม่วงหรือไม่ก็หน้าศาลพระพรหมทางด้านนู้นแล้วก็ปิดลง เขาบอกว่ามีของอยู่ในนี้ของเขาพระให้ฝากเราก็เลยบอกให้ไปดึงออกมาแล้วเขาก็ดึงไอ้รถคันเหลืองเนี่ยเขาบอกว่าผ้าเขาเปียกด้วย พอตกเย็น คนงานที่เขาทำเนี่ยเขาเห็น เอาผ้าพัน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 มาอย่างดีเลยแล้วก็เข็นออกไป
คือผ้าพันรถ
ใช่พันรถเนี่ย
อ๋อรถเหลือง
ใช่เนี่ยดูสิคะเขายังเอาเชือกอะผูก เอาของเขาเปลี่ยนรถของเขาเนี่ยทิ้งไว้ตรงนี้และไอ้ท่อสีฟ้านั่นน่ะเขาก็เอาผ้าของเขาตาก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 ไว้
อ่า คือตากผ้าไว้
ใช่ทิ้งรถคันสีน้ำเงินไว้ ก็มาบอกเขาว่านอนไม่ได้ มาพักไม่ได้ถ้าจะพักน่ะ
นี่นะครับคุณสำเริงก็เป็นโยมอุปถากวัดบุญกัญจนารามอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
อืม
นะครับทีนี้ก็ต้องแก้ปัญหากันละนะครับเพื่อแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุนะถ้าอยู่ในวัดแบบนี้นานๆไปเนี่ยโอ้โหมันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าทางวัดก็ไม่ประสงค์จะเอาผิดเอาความหรอกว่าอย่างนั้นแต่ว่าเอาตัวให้ตำรวจไปทำประวัติ
พอตก คนงาน
อืม
แล้วก็มีการบอกกล่าวเล่าไขกันต่อไปเรื่องนี้
ค่ะ